สวัสดีค่ะ นี่จะให้มาชมบรรยากาศก่อนทำงานนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก่อนทำงานนะคะ จะให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก่อนทำนะคะ นี่จะเป็นคันคูสระนะคะ คันคูเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ บริเวณค่ะ ให้ดูหน้างานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ค่ะ หลังจากนี้ไปตามเจ้าของที่มาแล้วนะคะ นี่ก็จะให้ชมนะคะ หน้างานนะคะ หน้างานเนาะ ชมหน้างานก่อนทำงานนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มารอติดตามชมผลงานนะคะ ของแมคโครนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณลุงแมคโครวันนี้นะคะ ออกงานเป็นวันแรกนะคะ ที่แรกนะคะ นี่ก็เตรียมนะคะ วันนี้ที่จริงก็มีงานทอดเทียน นี่ก็สาธุด้วยนะคะ แต่ว่านี่ติดภารกิจทำงาน ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็ไป เมื่อเช้าก็ไปดูต้นยาง แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้น้องวัวนะคะ ลูกๆทั้งสี่ แล้วก็มาทำงานนะคะ มารอติดตามชมนะคะ ว่างานวันนี้ของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ มารอชมผลงานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริการนะคะ ถมที่ ขุดสระ ขุดโคกหนองนานะคะ ปรับแต่งสถานที่ได้หมดนะคะ เคลียริ่งหน้างาน คูณคิวดินนะ ดูหน้างานให้ฟรีนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 หรือใครอยากได้ที่นะคะ อยากได้ที่สร้างบ้านนะคะ ที่ปลูกบ้านหรือว่าที่สวนนะคะ ทำสวนเกษตรก็ติดต่อนิดได้นะคะ ค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ค่ะ ก็มีตั้งแต่ 40,000 60,000 นะคะ 80,000 ไร่ละ 100,000 หรือ 120,000 นะคะ มีหมดนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจแบบไหนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะ นิดไม่บริการเพียงถมที่นะคะ เคลียริ่งหน้างาน ดูหน้างานแล้วก็มีที่ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะเป็นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปลูกบ้านหรือว่าที่ทำการเกษตรนะคะ ค่ะ อยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเคลียริ่งหน้างานนะคะ เตรียมจะลงดินนะคะ ก็จะปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งสถานที่นะคะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ตอนนี้ยังเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนิดกะมาอัปเดตให้ชมนะคะ ตอนนี้ดูหน้างานไปก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ออกงานเป็นวันแรกนะคะ ก็นิดก็ขอนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ บอกกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่ะ ออกงานวันแรกวันนี้ของ ของฤดูกาลนี้นะคะค่ะ เพราะว่านิดก็พักไปหลายเดือนนะคะสำหรับงานแมคโครนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าฝนถ้าถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ว่ามันเลอะนะคะ มันลำบากนะคะเนาะมันจะ พี่น้องเราสัญจรผ่านไปผ่านมามันก็จะลำบากนี่ก็เลยหยุดไว้ก่อนนะคะค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็เลย เราออกงานเป็นวันแรกนะคะ ก็มารอติดตามชม เราจะเอาคันคูนะคะ คูสระนี้ลงนะคะ ลงเนาะปักแต่ง คันคูสระนี้ลงแล้วก็จะปล่อยน้ำตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็จะถมที่นะคะ มารอติดตามชมว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ ค่ะเราก็จะเคลิ่งแล้วก็เราก็จะปล่อยน้ำออกนะคะ จะคัดน้ำออกในสระนี้ให้หมดเลยนะคะแมคโครกำลังแต่งทางอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะคัดน้ำออกให้หมดเลยดูคุณลุงจะปล่อยตรงไหน ดูก่อนนะคะ ค่ะแมคโครนี่ก็บอกคุณลุงแมคโครให้ปล่อยน้ำเลยนะคะ เอาให้แห้งเลย ค่ะปล่อยน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยทำงานนะคะ เอาให้ น้ำแห้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะถมสระเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็จะปล่อยน้ำออกเลยนะคะ ค่ะ ตอนแรกน้องว่าจะสูบโอ้ไม่ต้องนะคะแมคโครปล่อยเดี๋ยวก็แห้งนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เอารองเท้าบูทมาแล้วนะคะ จะไปเก็บหอยไปฝากยายนะคะ ดูก่อนว่าจะโอเคไหม เดี๋ยว กระเป๋า ถอดกระเป๋าไว้ก่อนค่ะ สเก็บสักหน่อยนะคะ เผื่อไปเอาบูทมาเขาเก็บหมดแล้ว
เอาไปรถมาอยู่ข้างบนพุ้นละ
ห้าหกหลังคา
เขาเจ๊พิมพ์พุ้นละ
ได้แล้ว หกหลังคาเรือน
คนยุคใหม่ไม่อยู่
ว่ามันธิดาว่าสิยำ
จะถือนี่นะ
เอาเข้าปูนเลย โอ้ย ค่อยสิอสอเจ้าเหรอ เจ้าเอ้ย ค่อยบอกว่า
อ่อนที่ขึ้นแล้ว ไหนก็เลย อ่อนหอยวะ โอ้ย พัดลูกก็มาหอย หอยข้าไปใส่เบิดที่บ้านเด้หั่น หอยสิงนะ
โอ้ย สิบ่หายหรอก
หายก็ปั่นเราตัว เก็บไปเลยกระถงที่ ค่อยว่าบ่หาย เขาว่าหาย แต่เพิ่นว่าบ่หาย บ่เก็บ มันว่าไปหุ้มเหินให้น้องก็ได้
เด้อ หอย
บ่หายดอก
ดูจะว่าดู
ดูอยู่
ไง จับเอา จับเอาลูก แม่ขังไว้ เออ มันต่อยดากเลย
หืม
เขานั่นเขาบ่ขายเลย มีคนมาอยู่เด้ อยู่ที่ไหน เออ มีคนมาอยู่เลย มันก็ตั้งบ้าน มันเป็นหมู่บ้าน เป็นราคาแล้วบัด
เขาติด
เก็บไปหมดแล้ว พ่อเพิ่นเป็นจั่งใดแน่บ่
บอกเจ้าแล้วมันน้อยแน่ ฮะ ดูเน็กน้อยๆ ก็เก็บรถจะไปปล่อยไง
เออ เก็บไปปล่อย
ลืมบ่
บ่มีแม่นบ่
เก็บไปสวนหั่นเลย
เนาะ
เออ เก็บไปสวน
จะเอาไปปล่อยซะนะ
เออ เขาก็เลือกกันเนาะไปปล่อย
เออ มันก็มีสิมี
ขึ้นไปปล่อยผมมันตัวผู้ไปสวน มันก็มีงานสวน
ยามคนมาตั้งบ้าน
เพราะว่าซาอยู่กันอยู่หน้าน่ะมันแห้ง
แม่นบ่
เออ แห้ง โอ้ ปีนั่นน่ะไปปล่อยนั่น เอาไปวัดอันเนนปานนั่น โอ้ย ถ้าบุญว่าจะได้กินบอกหอยหลายหลายเลยละนะ ได้บ่ 10 โล เฮ็ดทางเขาทางเขาไป เฮ็ดทางนั้นเขาสิพูดนะ มันจะบ่ถมหัว มัน
ตาย กล้องสั่นตาย แย่แก่แล้ว ไปเบิ่งกล้องก่อนเด้อ กล้องถูกแดด เดสมอลเล่แล้ว เดี๋ยวไปเข้าร่มก่อน ร่มอยู่ไหนนะ
คู่นะเธอ ฮะ เอามาคู่สิเก็บค่ะ ที่ว่าทางสีเลย
ตายข้อล่อแล้ว บ่ใส่หมวก พัดลมตั้งให้เพิ่นได้เว้ย
เดี๋ยวไปเข้าร่มก่อน ไปเข้าฮ่มกัน มีกุ้งด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะ ค่ะ นี่ก็เอากล้องเข้าร่มนะคะ จะไปเก็บหอยต่อแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บหอยนะคะ นี่จะเอาไปปล่อยด้วยนะคะ ลูกเล็กๆเนาะ มีสระอยู่นะคะ สระน้องสาว เดี๋ยวจะเอาไปปล่อย จะเอาถุงมาเลย เอาใหญ่เลย อันใหญ่ออกแล้วจะเอาอันน้อยไปปล่อยเลย ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการเก็บหอยนะคะ เผื่อจะได้หมวกนะคะ เผื่อจะได้รองเท้าบูทนะคะ น้าจอยเก็บเกือบเสร็จนะคะ ก็มีอยู่ แต่ว่าน้ำยังลึกอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะแยกออกนะคะ ลูกใหญ่ๆ ลูกเล็กก็จะเอาไปปล่อยที่สระน้องนะคะ โอ้ ค่ะ โอ้ วันนี้เราได้อะไรมาดูนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วจะมาอัปเดตหน้างานให้ชมนะคะ เวลาเสร็จนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.สวัสดีค่ะ